สวัสดีครับ GM Artto นะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง วันนี้เป็นตอนที่ สี่สิบเจ็ด แล้วนะครับ วันนี้ก็จะมีสอนรับไอเทมฟรีๆ ชุดฟรีๆ จากกิจกรรมใหม่ของ Free Fire นั่นเองนะครับ กิจกรรมทวงแค้นนะครับ วันนี้อาจจะเห็นพี่แบบมึนๆ อื่นๆ ง่วงๆ นิดนึง เพราะตอนนี้เป็นเวลาตีสี่นะครับ คืออีเวนต์เนี้ยเข้าตีสี่ ตีสี่ปุ๊บพี่ตื่นมาอัดไม่ได้ตื่น พี่ยังไม่นอนมาอัดคลิปให้น้องๆเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างชุดที่จะแจกในกิจกรรมนี้นะครับ เดี๋ยวจะมีชุดอะไรบ้าง แล้วก็จะมีไอเทมอื่นอะไรบ้างนะ ไปดูกันได้เลย ก่อนที่เราจะไปชมคอนเทนต์ของวันนี้นะครับ มีน้องๆหลายคนมาถามพี่ว่า พี่ไอครับ ผมอยากเป็นสตรีมเมอร์นะ อยากสตรีมเกม แต่ว่าผมไม่มีการ capture ต้องทำไงนะครับ วันนี้พี่มีโปรแกรมดีๆมานำเสนอนะครับ ชื่อว่าโปรแกรม Mirroid นั่นเองนะครับ โปรแกรมนี้จะสามารถทำให้มือถือ Android ของเราเนี่ยกลายเป็น controller นะครับ หรือว่าเป็นจอฉายภาพก็ได้นะครับ ที่สำคัญนะครับ แอปนี้สามารถใช้บังคับมือถือบนคอมได้นะครับ สามารถใช้แป้นพิมพ์ในการบังคับได้ด้วยนะ และภาพที่ออกมานะครับ ก็จะสวยแล้วก็ไม่กระตุกด้วย ซึ่งวิธีการใช้งานต้องบอกว่าง่ายมากๆนะครับ อันนี้พี่ต่อตัวมือถือของพี่นะครับ เข้ากับตัวคอมพิวเตอร์แล้วนะครับ เราก็แค่ไปปลดล็อกมือถือของเรานะครับ นี่มันก็จะฉายภาพมือถือของเราขึ้นไปเลยนะ จากนั้นลองกดเปิดเกม Free Fire ดู แล้วเราก็ยังสามารถกดขยายจอเป็นจอใหญ่ได้ด้วยนะครับ นี่เห็นไหม ซึ่งอย่างที่พี่บอกนะครับ ว่าเราสามารถใช้โปรแกรมตัวนี้แทนการ capture ได้เลยนะครับ นี่เห็นไหม ทำให้มีความสะดวกในการสตรีมเป็นอย่างมากนะ แค่เราต่อสายก็สามารถสตรีมได้เลย ไม่ต้องแบบต่อสายไปการ capture ต่อเข้าคอมอีกทีนึง ซึ่งวิธีการดาวน์โหลดนั้นก็ง่ายมากๆเลยนะครับ เพียงแค่เราเข้าไป Google นะพิมพ์ หลังจากนั้นเราก็จะเจอหน้าจอแบบนี้นะ แล้วก็สามารถกดดาวน์โหลดฟรีได้ทันทีเลย แค่นี้เองง่ายๆนะครับ แต่ในการใช้งานครั้งแรกนะครับ เราต้องทำการ setting ก่อนนะครับ ซึ่งวิธีการง่ายมากๆเลยก็แค่เชื่อมมือถือกับคอมด้วย ยู เอส บี นะครับ เข้าไปที่การตั้งค่าของเครื่องนะครับ แล้วก็เปิดโหมดนักพัฒนานั่นเองนะครับ ถ้าเอาง่ายๆคือนี่นะครับ ทำตามขั้นตอนไปเลยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะสามารถใช้ได้ทันทีนะครับ โอเคนะครับ กิจกรรมนี้เนี่ยมีชื่อว่ากิจกรรมวันทวงแค้นนะครับ ซึ่งในกิจกรรมวันทวงแค้นของเราเนี่ยก็จะมีของรางวัลแจกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ของรางวัลแรกที่จะแจกก็คือชุดนี้นะครับ เดี๋ยวพี่รีวิวของทุกอย่างให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเราค่อยไปดูว่าจะหามาได้ยังไง ชุดนี้เนี่ยจะเป็นชุดที่มีทั้งหมด ห้า ชิ้นนะครับ ชื่อว่าชุดเดฟบลิงเกอร์ ก็จะมีส่วนทรงผมนะครับ ส่วนหน้ากากนะครับ ส่วนเสื้อนะครับ ส่วนกางเกงและรองเท้านั่นเอง ห้า ชิ้น ส่วนตัวในเซตนี้นะพี่ชอบผมมากที่สุดนะครับ นี่ผมนี้สามารถเอาไปใส่กับชุดอื่นได้เยอะแยะมากมายนะครับ ของอย่างที่สองที่จะแจกก็คือชุดเหมือนกันนะครับ ก็คือชุดนี้นั่นเองนะ ที่มีชื่อว่า Rogue Reaper นะ จะมีเสื้อที่ซ่อนเกราะนะครับ แล้วก็กางเกงตัวนี้ด้วยนะครับ เท่สวยนะ สีม่วงน่ารักมากๆเลย รับได้ฟรีนะตัวนี้ นอกจากนี้ยังมีอย่างอื่นแจกอีกนะครับ น้องๆต้องชอบมากๆแน่ๆเลยนะครับ เพราะว่ามันคือ skin skin ไม้เบสบอลถาวรนะครับ นี่ ชื่อว่า Death Final Strike นะครับ เป็น skin ไม้เบสบอลถาวร อันนี้ก็แจกฟรีเหมือนกันนะ ไม้เบสบอลชาวร็อก สามอันนี้จะได้รับยังไงไปดูกันดีกว่านะครับ เริ่มแรกเลยก็คือเข้าไปที่กิจกรรมที่อยู่ด้านขวาเห็นไหม มีโลโก้ที่มีเหมือนกับออร่าไฟลุกนะครับ เข้าไปเนี่ยกิจกรรมวันทวงแค้นของเรานะจะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด จนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า เลยนะครับ ซึ่งมันจะมีอีเวนต์ข้างในหลายอย่างมากๆนะครับ อันแรกที่สำคัญเลยก็คือตัวแท่นแลกเปลี่ยนวิญญาณนะครับ ที่เป็นอีเวนต์ใหญ่ของเราเลยทีเดียว เนี่ยเราสามารถอัญเชิญยมทูตได้จากการที่เราเข้าไปในเกมนะครับ เราก็เก็บ soul หรือว่าเก็บชิ้นส่วนวิญญาณอันนี้เข้ามานะครับ จะ drop อยู่ตาม map เดี๋ยวพี่จะเปิดให้ดูว่ามัน drop อยู่ตรงไหนบ้าง drop อะไรยังไงนะครับ นี่นะครับเราก็จะเจอ soul drop อยู่ในเกมแบบนี้เลยนะ แล้วก็เก็บเข้าไปนะโยนทิ้งไม่ได้ เดี๋ยวจบเกมเราก็จะได้ดวงวิญญาณ soul นี่ จากนั้นเมื่อเราได้ soul มาแล้วเนี่ย เราก็เอา soul มากดสังเวยนะครับ ทุกๆ ครั้งที่เราสังเวยนะ เราจะมีโอกาสได้ของตามนี้นะครับ ก็คือมีตั๋วแลกเปลี่ยนปืน มีตั๋ว diamond นะครับ ตั๋ว gold ของอื่นเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว ที่สำคัญมีนี่ด้วยนะครับ ตรายมทูต หรือว่าอันที่เราเอาไปแจกเพื่อนๆได้ในเกาะเรานั่นเอง นอกจากนั้นนะครับ นอกจากจะได้ของธรรมดาธรรมดาพวกนี้แล้วเนี่ย มันยังมีของเด็ดอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดเราเก็บเกจวิญญาณของเราได้ ห้าสิบ เราจะได้บอร์ด Burning Death หนึ่งร้อย จะได้ร่มนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ จะได้คูปอง Diamond Royal แล้วก็ถ้าเกิดสำเร็จทุกขั้นตอนของพิธีกรรมเนี่ย ก็จะได้เซต Death Bringer นั่นเอง เดี๋ยวพี่เปิดบอร์ดกับร่มให้ดูก่อนนะกัน นี่นะครับ ร่มความตายกำลังมาเยือน นี่นะครับ บอร์ดก็จะมีเอฟเฟกต์ไฟด้วย ชื่อว่าบอร์ด Burning Death นะครับ มาแลกเปลี่ยนวิญญาณกันดีกว่า สังเวยไป สิบ ก็จะมีเอฟเฟกต์อลังการ สังเวยวิญญาณ ปั้ง นี่ก็ได้ของตามนี้มานะครับก็ไหนแลกเปลี่ยนอีกสิบสิ ปั้ง นะ อู้ อู้ ได้นี่เยอะจังอะ คุ้มจัง นี่ จัดเข้าไปนะครับ ไหนถึงไหนละ ร้อยกว่าแล้วร้อยกว่าแล้วนะครับ รับรางวัลได้อ่ะลืมรับรางวัลนะครับ นี่ขั้นที่ห้าสิบ ขั้นที่ร้อยนะครับ อ๋อ นี่ไฟมันจะค่อยๆเปิดลุกไปเรื่อยๆนะ มันจะมีไฟแบบอลังการอลังการ นั่นนะ ไหนสังเวยไปอีกสิพี่ ร้อยสิบสี่ อ๋อ มันไม่ได้ใช้แค่แบบสิบ มันไม่ได้ขึ้นสิบนะ มันขึ้นเยอะนะ กีพี่ใช้สิบขึ้นยี่สิบสองเลยนะครับ นี่ร้อยสามหกละ อืม นี่รับมานะครับ ได้ตั๋วไดมอนด์อีกสามใบ แล้วก็ครบแล้วนะครับ นี่ก็จะได้ชุด Death Bringer โอ้เอฟเฟกต์อลังการมาก โอ้ ชุดซ้ำอะเสกมาแล้วอะ นะ เราก็สามารถเก็บตัว โซนะมาสังเวยได้เรื่อยๆนะ เพื่อที่จะเอาของพวกนี้นะครับ ฟรีๆ สุดยอดไหมสุดยอด ต่อมากิจกรรมที่สองนะครับ กิจกรรมภารกิจทวงแค้นของเรา กิจกรรมนี้ง่ายมากๆเลยนะครับ เพียงแค่เราล็อกอินเข้ามาตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ นะครับ ได้ไปเลยตั๋ว diamond ฟรีๆสามใบ ตั๋วโกสามใบ แล้วก็ soul สิบอัน กดรับปั๊บ ต่อมาเป็นภารกิจทวงแค้นนะครับ อันนี้เนี่ยเราก็แค่เข้าไปสังหารศัตรูนะ ห้า สิบห้า แล้วก็ ยี่สิบห้า คนนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะได้กางเกงตัวนี้ แล้วก็เสื้อตัวนี้ไปเลย ถาวรฟรีๆ ง่ายๆนะครับ ส่วนใครรอเสื้อผู้ชายที่ น่าจะเห็นพี่ใส่เล่นอยู่นะครับ วันนี้คือตัวนี้นะ กางเกงเท่มากๆเลย ก็รอก่อน มันจะอยู่ในกิจกรรมที่จะเปิดในอนาคตนะ ยังไม่ใช่ตอนนี้นะ แต่พี่ยังค้างอีกอันนึงอยู่ใช่ไหม My Baseball นะครับ My Baseball เนี่ย จะบอกว่ารับได้ง่ายมากๆเลย แค่ล็อกอินเข้ามาวันที่ ยี่สิบห้า วันเดียวนะครับ วันนั้นภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตั้งแต่เวลาตีสี่ของวันที่ ยี่สิบห้า ถึงเวลาตีสามห้าเก้าของวันที่ ยี่สิบหก นะ น้องก็จะได้โซตัวนี้เข้าไป ห้าสิบ อันฟรีๆนะครับ แล้วก็ได้ My Baseball ถาวรไปด้วยนะ ง่ายไหม ง่าย ส่วนกิจกรรมเตรียมทวงคืนดวงไฟจิตวิญญาณที่ได้กระเป๋าเนี่ย ก็รอก่อนนะครับ ยังไม่เปิด เดี๋ยวจะเปิดแล้วจะมาทำคลิปบอกอีกทีนึงนะครับ โอเค ทวนให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ ล็อกอินเข้าเกมนะ เพื่อรับ ตั๋ว diamond สามใบนะครับ ชุดตัวนี้นะ ยังไม่แจก เดี๋ยวแจกในอนาคต นะครับ จากนั้นเข้าไปเล่นเกมเพื่อเก็บ soul นะครับ drop ทั่วไป เอามาแลก บอร์ด แลกร่มนะครับ แลกตั๋วสุ่ม Diamond สามใบ แล้วก็แลกชุดนี้ได้ด้วยนะ ของเหลือๆโซ่เหลือๆก็สามารถเอามาสุ่มเพื่อลุ้นรับของพวกนี้ได้อีก ภารกิจทวงแค้นนะครับ ลงไปฆ่าคนนะ แล้วมาแลกตรายมทูตได้นะครับ แลก ชุด Rogue Reaper แล้วก็แลกเสื้อ Rogue Reaper ได้ด้วยของผู้หญิงนะครับ ส่วนกิจกรรมนี้นะ เตรียมทวงคืนดวงไฟจิตวิญญาณนี่ยังไม่มานะครับ เดี๋ยวจะเปิดในอนาคต เดี๋ยวพี่ทำคลิปให้ดูทีนึง ส่วนวันที่ ยี่สิบห้า อย่าลืมล็อกอินเข้ามาเพื่อรับโซ่ ห้าสิบ อัน แล้วก็ My Baseball ถาวรนะครับ โอเค วันนี้น่าจะประมาณนี้ อย่าลืมกดติดตามนะทาง Facebook YouTube ติดกระดิ่งติดดาวให้พี่ด้วย แล้วก็อยากให้ทำคลิปอะไรคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกัน น่าจะเป็นเรื่องนี้แหละนะ เพราะมีของแจกอีกเซตหนึ่ง สำหรับวันนี้ไปละ บ๊ายบายนะครับ